ตื่นมาอย่าพึ่งแปรงฟัน เพราะสิ่งนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบตื่นนอนขึ้นมาแล้ว สิ่งแรกที่ทำเดินไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าและแปรงฟันเลย หยุดทำอย่างนั้นเลยนะครับ ผมมีข้อมูลดีๆมาบอก ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ ตามไปดู การที่เราตื่นนอนขึ้นมาแล้ว เราไปแปรงฟันทันทีเลย จะทำให้เราสูญเสียสิ่งหนึ่งไป แนะนำว่าตื่นนอนขึ้นมาก่อนที่เราจะล้างหน้าแปรงฟัน ให้เราดื่มน้ำเข้าไปทันทีเลย เป็นน้ำอุณหภูมิปกติของห้องนะครับ ประมาณ สองร้อยห้าสิบซีซีหรือ หนึ่ง แก้ว จะทำให้ตัวแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปาก ตอนกลางคืนที่หลายๆคนเรียกว่า ขี้ฟัน คุณรู้ไหม ซึ่งเป็นโปรไบโอติกอย่างดี พอมันลงไปในลำไส้เรา มันก็จะไปปรับระบบสมดุลในลำไส้และกระเพาะอาหารและร่างกาย ทำให้มีแบคทีเรียและจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์มากขึ้น
Wow.
เวลาเรากินข้าวตอนเช้า ตัวนี้จะช่วยในการย่อยอาหารด้วยนะครับ เพื่อทำให้การทำงานของกระเพาะอาหารดีขึ้น นี่คือข้อมูลดีๆ ที่เอามาฝากเพื่อนๆ ลองไปทำกันดูนะครับ